พร้อมครับ
เจษวันนี้มาร่วมงาน Central International Watch
ครับผมก็มาในนามของ Versace นะครับ
ครับ
ก็เนี่ยทั้งโลโก้ Versace หมดเลยครับ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ยินดีกับทุกแบรนด์ด้วยครับ ที่แบบได้จัดขอให้ยอดขายทะลุปังๆทุกๆแบรนด์เลยครับ
ปกติเราสายนาฬิกาด้วยครับ
ใส่นาฬิกาครับ ใช่
เราเที่ยวใช่ไหมกับเรื่องนาฬิกา
อยู่ในช่วงวัยหนึ่งอยู่อะ <laughs> ครับผม
เออ
ใช่แต่ว่าก็ชอบอยู่แล้วผู้ชายเนาะก็มีแบบนาฬิกา มีแบบรถอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นของที่ผู้ชายชอบอยู่แล้ว
เชิญชวนแฟนหน่อยว่าเฮ้ยใครสนใจนาฬิกาตอนนี้เขา จัดงานอยู่นะ
ครับผมที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับ ก็มี Watch Fair อยู่มีแบบ จริงๆ คือแทบจะทุกแบรนด์เลยที่เป็นนาฬิกาที่แบบอยู่ในใจของทุกคนอ่ะสำหรับใครที่อยากจะซื้อนาฬิกาอยากจะดูนาฬิกาก็มาที่เซ็นทรัลชิดลมได้เลยนะครับ
ช่วงนี้
ครับ
หลายคนเห็นความแบบว่าฟิตความหุ่น
เขาบอกว่าดู
ความล่าสุด
fit firm ขึ้น
อ๋อใช่ใช่
ทำอะไรมาคะ
อยู่เฉยๆมันก็ขึ้นมาเอง
เอาคนแบบศัลยกรรมมาของปลอมหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เฮ้ย
<laughs> ไม่ มามันก็มีใช้แสงใช้สีช่วยบ้าง ครับ
แต่เล่นฟิตเนสมันต้องถอดกันขนาดนั้นเลย
มันก็คือเล่นเฉยๆอยู่ข้างในอะไรเงี้ยมันก็แบบมันไม่ได้โชว์ไง
เตรียมมอง
อ่า
มันก็ต้องนิดนึงนิดนึงครับนิดนึงใช่แต่ว่าจริงๆเล่นเพราะละครแหละเพราะว่าไม่ได้เล่นละครมาเป็นปีแล้วครับ แล้วก็เพิ่งจะมาเปิดกล้องแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าเออ อยากจะเอาให้มันดีให้มันแบบพร้อมทุกส่วนอะไร
เออ
บอกเขาไปละครมันต้องฟิตหุ่นขนาด
เงี้ยครับ
บอกเกลียด
นี้
ก็มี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 
ต้องหุ่นอย่างนั้น
เออ
ก็มีในละครก็มีอยู่แล้วแหละครับ
อ่าแต่บอกว่าเราเป็นสายโชว์ตอนนี้ยังไงฮะ
เออ
เขาบอกเราเป็นสายโชว์เหรอ
เออ
ก็ เท่าที่มีแล้วกันเอาเท่าที่มีครับถ้ามีเยอะกว่านี้ก็โชว์เยอะกว่านี้
ตอนนี้มันพอใจใน อย่าง
ยังครับจริงๆมันหลังเล่นมันก็จะประมาณนั้นแหละครับแต่ว่าพอแบบถ้าจะให้มันแบบเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วก็มันก็มีเรื่องของแสงและสีแล้วก็การตกแต่งรูปภาพช่วยได้ครับ
ค่ะ อ่ะ
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับ
นี่
คือเรียกว่าหุ่นดีเพราะแอปเหรอคะ
คุณดีขนาดนี้ต้องแต่งรูปด้วยเหรอ
มันไม่ได้ดีขนาดนั้นไงครับที่เห็นคือผ่านแอปพลิเคชันแล้วไง
เฮ้ย
กี่แอปคะ
แอปเดียวแอปเดียวผมทำไม่เป็นเยอะใช่ก็ทำแบบเอาเออรู้สึกว่ามองแล้วแบบเอ้ยอันนี้คือหุ่นดีแล้วแหละก็ลงอันนั้น
ของจริงกับในรูปอันไหนมัน ปังกว่ากัน
ก็ต้องของจริงสิ
อ่าพูดอย่างนี้แล้วเขาก็อยากรู้แล้วค่ะ
ว้า
เห็นไหมล่ะ
แกงนี้อันตรายจริงนะ
เออไอจริงต้องดูแลตัวเองไงบ้างตอน
นี่ก็ตลอด
อะไรครับ
นี้ดูแลตัวเองไงบ้างฟิตยังไงบ้าง
ดูแลตัวเองก็เรื่องหลักๆเลยคือต้องมีวินัยก่อนเพราะว่า พอไม่ได้เล่นนานๆมันก็จะมีความขี้เกียจเข้ามาผสมครับแล้วก็ยิ่งที่เขาบอกว่ามีฟิตเนสอยู่ใกล้ตัวก็คือตอนนี้มีที่บ้านเลยจะยิ่งขี้เกียจเข้าไปใหญ่
อืม
ก็เลยต้องแบบเหมือนบังคับตัวเองเยอะๆ ให้มาเล่นทุกวันอะไรเงี้ยครับ
ก็คือแบ่งเวลาก็คือแบบพยายามทำให้ทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆก็หลังเลิกงานอะไรเงี้ยจริงๆมันเล่นได้แหละคือตอนเด็กๆเราก็ทำบางทีถ่ายละครเลิกมา 4 ทุ่มก็เล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราโตขึ้นมาบางทีเราขี้เกียจไงไม่ได้เล่นนานๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า มันหดไปไหมคะ
หมายถึงกล้ามอะครับ
กล้าม เออมันหดไหมครับ
มันก็หด
มัน
ใช้คำว่าหดมันไม่ได้ดูดีเลยอ่ะ
อ่ะมันแฟบลงมาไง
มัน <laughs> ไม่ต่างกัน มันก็มีหายหายไปบ้าง
เออ
ครับผมก็มันก็ต้อง maintain แหละมันเป็นอะไรที่เราต้องเล่นตลอดนะครับ
คือต้องเร่งเอากลับมาตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะฟูๆหน่อย
ก็จะ บวมๆหน่อยบวมๆครับ
คนรอบข้างว่าไงบ้าง
ก็เขาก็ happy ดีนะเขาก็แบบก็ดีกว่าผอมๆอะไรเงี้ยเขาก็บอกครับเราก็บอกอยู่
คือเขาอยากให้เรามีกล้ามมีซิกแพคอย่างนี้หรอ
เขาก็ไม่ได้ว่าจำเป็นว่าจะต้องมีแต่เขาก็มีดีกว่าไม่มีแหละก็ดีกว่าเราผอมๆอะไรเงี้ยฮะดีกว่าอ้วนๆอะไรเงี้ยครับ
มีโชว์ก็ไหมว่าเราหุ่นดีแล้ว
โชว์ในรูปโชว์ในรูป ไม่จะถามอะไรเนี่ย
ก็อยากรู้ว่าเออเขายังไงบ้าง
อ๋อ ไม่ก็โชว์ในรูปนั่นแหละเขาที่เขาเห็นแล้วเขาก็มาแซวเฮ้ยลงขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
เขาห่วงไหมคะ
เขามีแต่ว่าแบบมาแซวไม่เชิงห่วงจริงจังแบบห้ามลงอะไรเงี้ยครับไม่มีใช่เขาก็เข้าใจว่าแบบโหเล่นมามันเก็บไว้ข้างในมันก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรอ่ะ
เออ
ก็ต้องมี
คือเขาสนับสนุนให้ถอด
เขาก็ไม่ได้สนับสนุนให้ถอดหรอกเขาก็แค่ว่าเข้าใจว่ามันก็ต้องมีโชว์บ้างนิดหน่อยตามกาลเทศะ
เออ จะมีเยอะกว่านี้ไหมคะหลายคนถาม
ที่อันนี้คือก็ถอดเสื้อมันก็หมดแล้วนะที่เหลือก็ถอดเกงแล้วนะฮะ
หลายคนถามว่าอยากบอกให้เธอ
บ้าใครรู้สึกอันนั้นมันเขาไม่เรียกว่าโชว์แล้ว
ไปดูในละคร
หมายถึงถอดกางเกงเหรอครับ
ไม่ใช่
ใช่หมายถึงหุ่นไปดูในละครใช่ครับผม
เออ
เออ
ที่ละครเหมือนคนจับตามองเนาะล่าสุดที่พี่บอยเขาลงรูปไง
ใช่ครับใช่ครับ
เออเป็นแบบ
เออ
มีชื่อเรื่อง confirm แล้วครับรักร้าย
confirm ไปเหรอ
ณปัจจุบัน
ชัวร์หรอ
confirm ณปัจจุบัน
เป็นโปรเจกต์เนาะ
เป็นโปรเจกต์
ณวันที่เท่าไหร่
ครับณวันนี้ครับ <laughs> จะเปลี่ยนอีกตอน on air ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย
เออ
แต่ว่ามันค่อนข้างจะแบบ มีทั้งใหม่มีทั้งนิวมีทั้งหลายคนแบบ มารวมตัวกัน
ใช่ครับใช่ครับ ก็จริงๆก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันตอนแรกที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมรับเล่นก็เพราะว่า cast ต่างๆที่แบบ มันก็ตื่นตาตื่นใจส่วนตัวของผมเหมือนกันนะว่าแบบเราอยากเล่นกับคนเก่งๆกับคนใหม่ๆอะไรเงี้ยครับก็ได้เจอแบบโหทุกคนเลยที่แบบทั้งเก่งแล้วก็ทั้งแบบไม่เคยทำงานกับช่องวันทั้งที่เคยทำงานมาแล้วแต่ว่าไม่เคยทำงานกับเราอะไรแบบเนี้ย
อ่า อืม
ก็ครบหมดเลยครับ
สตาร์ทไปเรียก
ผมถ่ายไปแล้ว2 คิวครับ
อ่า
ใช่ครับ
อืม
ใช่แต่ว่า
แต่ว่าต้องลุ้นกันว่ามันจะ แซ่บแค่ไหนกับการ
ใช่เพราะว่าผมเคยถามพี่ปุ้ยแล้วพี่ปุ้ยพุ่มกับครับ
อืม
ว่าเราสามารถ เล่าอะไรได้บ้างในเรื่องนี้เขาบอกว่า ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยจริง
คือเล่าแค่ว่าเป็นเรื่องยังไงยังไม่ได้เลยครับผมมันเป็นเรื่องที่แบบ
เออ
คือดูแล้วจะรู้แหละแต่ว่าคือถ้าให้อธิบายมันเหมือน
ต้องรอติดตาม
spoil ครับ
ๆเออ
อืม
ก็เร็วๆนี้เนาะ
เร็วๆนี้ครับน่าจะปีหน้าน่าจะประมาณ quarter แรกครับปีหน้าครับผม
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ